สบายดีครับ
เหรอ ฉันก็สบายดีเพราะว่ากำลังเตรียมตัวเตรียมใจที่จะไปติดคุก
อ้าวอ้าวทำไมฮะ
อ้าว ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้จะต้องไป
อ๋อ ยี่สิบเอ็ดคดีขบฏ
ใช่คุณไม่ไปเหรอ
ผมอีกชุดหนึ่งครับ
เหรอ
รอบสองรอบสองฮะ
ฉันฉันกะว่าไปเที่ยวนี้ก็กะว่าเตรียมผ้าเตรียมผ่อนไปเรียบร้อย
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
อ้าวก็ไม่มีตังค์เขาบอกให้เตรียมตังค์ไปหกแสนไปประกันนี่
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้พระเกษมมาประกันตัวให้
<laughs> จะไปเอาอะไรกับคนบ้า
ครับอ่าเนี่ยกลับกำลังจะเรียนถามหลวงปู่ว่านะฮะ ได้ยินข่าวนี้แล้วใช่ไหมครับเรื่องที่ไป
ได้ยินแล้วได้ทราบตั้งแต่เมื่อวาน
ครับไปเสพเมถุนกับลูกศิษย์แล้วก็มีการกล่าวอ้างกันว่าทำไปโดยไม่รู้ตัวดังนั้นไม่มีความผิดเนี่ยคือได้ยินคำกล่าวอ้างแบบนี้บ้างไหมครับ
คุณจะไปสนใจอะไรกับความบ้าและคนบ้าเพราะว่าคนบ้าก็ทำอะไรได้ทั้งนั้นบ้าไม่บ้าก็คิดดูแล้วกันคนทั่วโลกเขาเคารพศรัทธาพระพุทธรูปว่าเป็นตัวแทนเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าแต่
ครับ
เฮียเกษมแกยกมือยกตีนถีบตบพระพุทธรูปเนี่ยคิดว่าแกบ้าไหมล่ะ
อ๋อครับ
แกไม่ใช่เป็นคนปกติอะคุณ แล้วเมื่อไม่ได้เป็นคนปกติฉันก็ยังอยากจะฝากบอกว่าไอ้คนที่ติดตามคนไม่ปกติและเคารพบูชากราบไหว้คนไม่ปกตินะน่าจะไปเช็คสมองดูหน่อยนะ
ครับ
นะพวกบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายอ่ะ ควรไปเช็คไปตรวจความ ความวิปลาสวิปริตของจิตใจตัวเองหน่อยว่าไปติดตามฟัง คนบ้าคุยกันมาตั้งนานได้ยังไงฉันเพิ่งเขียนลง เฟซบุ๊ก ในเนี่ยเนี่ยกำลังตรวจต้นฉบับว่าไอ้ลักษณะที่ไม่ต้องอาบัติที่พระพุทธเจ้าทรงกำหนดไว้เนี่ยมีอยู่นะคุณ
อ่า
เอ่อก็คือพระองค์ทรงบอกว่าภิกษุผู้ทำแล้วไม่ต้องอาบัติเนี่ยนะ ก็คือหนึ่งเป็นภิกษุต้นบัญญัติเรียกว่าอาธิกรรมิกะ
ครับ
คือภิกษุที่กระทำและภิกษุที่เสพเมถุนและไม่ต้องอาบัตินี่ก็คือพระสุทินะ เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนนะนะกรันทบุตร
ครับ
อันนี้ไม่ต้องอาบัติ แต่ลูกของพระสุทินะที่ที่ตัวเองไปเสพเมถุนแล้วออกลูกมาเนี่ย มาบวชในพุทธศาสนาและบรรลุอรหันต์แต่พระสุทินะผู้เป็นพ่อเนี่ยไม่ได้บรรลุอะไรเลย
อืม
แล้วภิกษุต่อมาที่ไม่ต้องอาบัติก็คือหนึ่งภิกษุผู้เป็นบ้า
ครับ
ภิกษุผู้เป็นบ้าสองภิกษุผู้ขาดสติหรือว่าโดนครอบงำด้วยคุณไสย โดนไสยเวทหรือโดนวางยา อย่างนี้ก็เรียกว่าภิกษุผู้ขาดสติ
ครับ
สองสามก็คือภิกษุผู้มีเวทนากล้าภิกษุผู้อาพาธละเมอไม่รู้สึกไม่รู้ตัวไม่รู้ คือมันเผลอไผลไป ด้วยเวทนาด้วยความโรครุมเร้าเนี่ยทำไปโดยไม่รู้สึกตัวอันเนี้ยไม่เป็นอาบัติ
อ๋อ
แล้วก็ต่อมาก็คือภิกษุผู้โดนผีเข้า
ครับ
ผู้โดนผีเข้าทีนี้ก็ต้องไปถามเฮียเสมแกว่าแกเข้าเข้าข่ายหมวดไหนอ่ะ
อืม
แต่ถ้าจะถามฉันนะ
ครับ
แกก็เข้าข่ายหมวดบ้าแหละ
อ๋อ หมดไหนฮะ
หมวดบ้า
แล้วแล้วหลวงหลวงปู่ครับแล้วถ้าไปเข้าข่ายว่า ท่านพระเกษมเนี่ยบ้าหรือว่าถูกผีเข้าเนี่ยก็ไม่ต้องอาบัติเลยครับ
บ้าก็ต้องสึกสิบ้าก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องให้ไปหาที่อยู่ใหม่สิไปอยู่โรงพยาบาลบ้าสิจะมาอยู่อะไรกับวัดหรอ
ก็ก็อย่างที่หลวงปู่ว่าข้อสองนะภิกษุเป็นบ้าเนี่ยเขาก็อ้างตรงนี้แล้วก็รอดตัวไปไม่ได้นะ
เอาคือถ้าทำวินัยเนี่ยแม้คนอื่นไม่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 จับจ้วงหรือคนอื่นไม่ลงโทษเนี่ยคุณ สำราญ
ครับ
แต่เวรกรรมมันก็ลงโทษเอง
อ๋อ
เหมือนกับสุทินนะไงเหมือนกับพระสุทินน่ะ ลูกเมียมาบวชที่หลัง
ครับ
เป็นอรหันต์ไปแล้วแต่ตัวเองยังไม่ได้เป็นอะไรเลย อย่างนี้เป็นต้นจนกระทั่งตายแล้วไปตกนรกหมกไหม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลมากถ้าหากว่าพระเกษมยอมรับว่าตัวเองเป็นบ้าเนี่ยนะ มันก็ต้องบ้ามาตั้งแต่ตอนแรก ทีนี้เมื่อบ้าแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มีสิทธิ์จะจับ สึกได้ปเรื่องพระเหลืองและเอาไปฝากไว้ในโรงพยาบาลบ้าได้
อ่า
ส่วนเรื่องเวรกรรมว่าหายบ้าแล้วจะมาบวชใหม่ไหมก็ต้องถามอุปัชฌาย์ว่าอุปัชฌาย์บ้าคนไหนอยากบวชให้ ถ้าอุปัชฌาย์บ้าบวชให้ก็แสดงว่าอุปัชฌาย์นั้นก็ต้องไปก็ตามเฮียเสียมมันด้วย
หมายความว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องรออะไรแล้วตำรวจสามารถจับสึกได้เลยอย่างนั้น
จับสึกได้เลยถ้าเขารับว่าเขาเป็นบ้า คือถ้าเขารับว่าเขาเป็นบ้าแล้วก็เป็นบ้าจริงๆเนี่ยเพราะพฤติกรรมของแกก็ทำส่อความแววบ้ามาตลอดเวลาเนี่ยนะฉันจึงได้บอกว่าเดี๋ยวรอให้ฉันเสร็จศึกตอนนั้นที่คุณก็จำได้ใช่ไหมว่า ฉันกำลังจะมารุมมาตุ้มอยู่กับเณรคำอยู่เดี๋ยวเฮียเสมแกอยากดังก็มาท้าประลองคารมท้า เอ่อประลองดวลไม้ฉันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอรอก่อนเฮียใจเย็นๆ เฮียใจเย็นๆทีนี้เฮียใจร้อนไปหน่อยเฮียรีบจัดการตัวเองซะก่อน <laughs> ก็ก็มัวแต่ไปนอกจากเน้นคำจบก็ไปสู้กันบนเวทีจนกระทั่งถึงวันนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าไปปลายปีนี้จะจะท้าแกมาแต่เผอิญแก แกรีบแสดงความบ้าให้ปรากฏชัดเจนขึ้นมาซะก่อน
ถ้าอ้างข้อสามนั้นหลวงปู่มีเวทนากล้าทำไปโดยไม่รู้ตัวเลย
เออไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
มันเรื่องการอ้างเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ชัดว่าจะต้องกำหนดคือต้องชัดเจนว่า ผู้เสพเมถุนเนี่ยอีกคู่กรณีเนี่ยต้องไม่รู้สึกตัวจริงๆคือต้องไม่รู้สึกตัวตัวจริงๆตั้งแต่เริ่มจนเลิกอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ไอ้ที่มากล่าวอ้างว่าละเมอขาดสติไม่รู้ตัว ก็ต้องไปถามคู่คู่คู่นอนของตนว่ารู้ไหมพฤติกรรมของนายเกษมเฮียเกษมเป็นไงแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าคนอยู่ใกล้ชิดเป็นคนนำมาเปิดเผยไม่ใช่เหรอ
ครับ
เออคู่นอนเป็นคนนำมาเปิดเผย
ครับ
ซึ่งฉันเองก็มองดูว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาได้แต่ถ้าถามฉันนี่แหละโอ้ยฉันไม่ให้ราคาคนคนนี้มาตั้งนานแล้ว
อืม
ไม่มีค่าพอที่จะไปนั่งพูดคุยเพราะว่าคุยอะไรกับคนบ้า
ตกลงข้อเสนอหลวงปู่ก็คือตอนนี้จะให้ทางสงฆ์จัดการหรือทาง บ้านเมืองตำรวจเข้าไป
พระสงฆ์อะไรจะจัดการเพราะตัวพระสงฆ์เองก็ยังไม่รู้ว่าบ้าหรือดีเลยหมู่สงฆ์ <laughs> ผู้ปกครองอ่ะ เพราะว่าปล่อยให้คนบ้าโวยวายอยู่ในพระพุทธศาสนาเฮียเสียมนี่แกอยู่สายธรรมยุทธ์นะ
ครับ
สายเดียวกันเฮียคำอ่ะเนนคำอ่ะ
โอ้
แกอยู่สายธรรมยุทธ์นะแกเคยบวชมหานิกายนะแกก็ไปศึกแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นธรรมยุทธ์ไง
ครับครับ
ดังนั้นก็ก็เท่าที่รู้มาสังฆมณฑลมหาเถรสมาคมก็ติดโรคร้ายดีไม่ดีก็กลายเป็นโรคบ้าบางคนด้วยซ้ำมันก็เลยยากที่จะไปบริหารจัดการองค์กรสงฆ์เนี่ยฉันจึงได้วันนั้นไปคุยกับคุณบวรศักดิ์ว่าทำยังไงจะปฏิรูป
อ่า
สังฆมณฑลสักที
ครับ
หาวิธีเขียนกฎหมายออกกฎหมาย จัดการกับปฏิรูปไอ้ศาสนาจักรให้มันกลายเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านอย่างบริสุทธิ์ใจได้สักที ทำอย่างไร ก็คุณบวรศักดิ์ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้บอกว่าโอ้โหหลวงปู่ให้ผมไปตีรังแตนยังง่ายกว่า ไปตีรังต่อรังแตนยังง่ายกว่าขนาดคุณบวรศักดิ์นี่ถือว่าเป็นมหาปรริญญาเลยนะ
อ่าหลวงหลวงปู่ครับไหนๆก็หลวงปู่พูดถึงเรื่องพระระดับนู้นแล้วเนี่ยพอดีมีท่านผู้ชมเนี่ยฝากถามมาว่าหลวงปู่เนี่ยมีความเห็นยังไงเรื่องข่าวดังอีกข่าวหนึ่งเรื่องเจ้าคุณสนอ
ยัง
พระเจ้าคุณเหรอ
อ๋อ เฮียหนอเฮียหนอนี่เป็นเพียงแค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเพียงแค่หนังตัวอย่างเท่านั้นนะคุณ
ครับ
เดี๋ยวจะมีหนังเรื่องต่อๆไปอีก มีอีกนี่ก็ยังฉันก็เลยเขียนลง เฟซบุ๊ก บอกให้คสช.ส่งสปายไปตรวจสอบมหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่งหน่อยที่มีเงินงบประมาณเป็นพันๆล้านต่อปีอ่ะ เห็นว่าไปเหมาเครื่องบินคณาจารย์ทั้งหลายเหมาเครื่องบินไปดูงานยุโรปไปดูงานฝรั่งเศสกันเอาเงินงบประมาณของหลวงไปใช้เนี่ยมันถูกต้องไหมอ่ะ
ครับ
ยังมีอีกหนังตัวอย่างที่ทุจริตคอร์รัปชันโกงเดี๋ยววันนี้คุณลองตามดู เฟซบุ๊ก ฉันเพิ่งจะเขียนลงเดี๋ยววันนี้จะให้เขาลงละ
อ๋อได้ได้ได้
เรื่องกรณีของของปาราชิกสิกขาบทที่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเขียนเรื่องเฮียหนอ ใส่ลงไปเป็นปาราชิกสิกขาบทที่สอง
ครับครับ
แต่ถามฉันว่า ของเฮียหนอนี่จบไหม เดี๋ยวมีตามมาอีกมีเพราะว่าเฮียหนอแกมีริ้วล้อบริวาร เจ้าคณะจังหวัดนครนายกปากแดง นายน้ำฝน รถหรู
ครับอ่าฮะ
อันนี้เป็นบริวารเฮียหนอทั้งนั้น
ครับครับเอาละครับหลวงปู่มันเวลาจำกัดที่ทางน้องๆเขาเรียนสายไปนะฮะแต่ว่านี่คือถือว่าเป็น แต่นะฟังหลวงปู่แล้วมันมันน่าเวทนามันน่าเศร้ามากนะฮะ
เศร้าทำไมอ่ะ
มันมีแต่เรื่องเศร้าๆอะฮะ
เอาอย่าไปแบกไว้สิโยนโยนมันบ้างหยิบแล้ววาง
ปล่อยวางปล่อยวางเลยฮะ
เออหยิบแล้ววางวางแล้วว่าง
โอ้หยิบแล้ววางวางแล้วว่าง
แบบครับ เออดับแล้วเย็นเองล่ะเดี๋ยวคาถานี้เวท
พอมันว่างแล้วมันพอพอมันว่างแล้วมันจะวังเวงต่อเนี่ย
ไม่วังเวงไม่วังเวงมันจะดับแล้วเย็น
อ๋อ
หยิบแล้ววางวางแล้วว่างดับแล้วเย็นคนแจ้งวัฒนะเขาท่องกันทุกคนแหละถึงได้รอดมาได้ไง
ครับครับกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงปู่ครับ
จ้าธรรมะรักษาสรุปแล้วในประเด็นนี้ คือประเด็นเยเสมเสพเมถุนก็คือแกอ้างตัวเองว่าแก ขาดสติไม่รู้ตัว ฉันก็ ความคิดของฉันฉันก็ว่าแกบ้ามาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วแกก็ บ้ามาแสดงกิริยาการบ้ามาจนกลายเป็นความโด่งดัง ฉันก็เพิ่งจะรู้ว่าคนสมัยนี้ยุคนี้เนี่ยพอบ้าแล้วมีคนยอมรับเพราะฉะนั้นไม่งั้นแกคงไม่มีลูกศิษย์ลูกหาไปทั่ว บ้าเตะพระพุทธรูปเหยียบพระประธานตบเศียรพระปฏิมา ก็รู้อยู่แล้วพฤติกรรมอย่างนี้มันเป็นการกระทำของคนบ้าไม่ใช่คนดีแต่ก็มีคนดีมากมายบางคนมีความรู้เป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นครู เป็นข้าราชการก็ยังไปติดตามฟังคำ เพ้อเจ้อของคนบ้า จนนำมาซึ่งคนบ้าหลงลืมตัวเองแล้วสุดท้ายความบ้าก็ปรากฏเด่นชัด ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับบรรดานักล่าหาครูบาอาจารย์ทั้งหลายว่า ถ้าคิดว่าจะหา ธรรมะเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนก็หาอยู่กับตัวเองนั่นแหละ ธรรมะก็คือธรรมชาติธรรมชาติก็คือสิ่งที่มีอยู่ในการเกิดแก่เจ็บและก็ตาย ถ้ารู้ว่าตัวเองยังเกิดยังแก่ยังเจ็บยังตายอยู่นั่นแหละคือธรรมะและศึกษาค้นคว้าแสวงหาสืบสาวเราเรื่องไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันมาจากไหนนั่นก็แสดงว่าเราได้เข้าถึงธรรมะแล้วจะได้ไม่ต้องตกเป็นทาสของคนบ้าสืบไปเจริญธรรม